สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาปลดล็อกตัว Gmail Huawei กันนะครับ ตัวนี้เป็น Huawei โมเดลจะเป็น ไอ เอ็น อี แอล เอ็กซ์ สอง นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการแกะฝาหลังไว้รอแล้วนะครับ รุ่นนี้มันจะต้องทำการแกะฝาหลังเพื่อปลดล็อกนะครับ ไอ เอ็น อี แอล เอ็กซ์ สอง ไอ เอ็น อี อ่าตัวนี้เป็น Nova สาม i นะครับ ต้องแกะฝาหลังเพื่อจิ้มตัว ที พี นะครับ เรามาดูแนวทางการปลดกันเลยนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้ปลดจะเป็น Sigma นะครับ Sigma ครับ ไม่รู้ว่าสายมันจะถึงไหมนะครับ สายเกือบไม่ถึงนะท่านผู้ชม สายผมมันสั้นมาก ต่อที่จอคอมนะครับ ผมจะใช้เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ Sigma Plus มีผมก็ไม่ได้อัปเดตด้วยตัวนี้ ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันโปรแกรมนะครับ แต่น่าจะได้อยู่นะครับ จะเปิดได้อยู่โอเคแพลตฟอร์มนะครับ เลือกแพลตฟอร์มก่อนเลย ตัวโปรแกรมบอกว่ามี new version มี Sigma เวอร์ชันใหม่กว่านี้ แต่ผมยังไม่อัพนะครับ เอาไว้ก่อน HiSilicon นะครับ ไปที่ Service เลือกพอร์ตนะครับ เลือกเบอร์ ซี พี ยู ให้ตรง กดโหลด fastboot ก่อนครับ หรือจะสั่งปลดไปเลยก็ได้นะครับ สั่งปลดไปเลยครับ reset huawei ไอ ดี ไปเลย อย่าลืมใส่แบตด้วยนะครับ บอกให้เราจิ้มใหม่ใส่แบตตามเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางมือถือไว้นิ่งๆ สายผมมันไม่ค่อยดีเครื่องนี้ สายมันสั้นนะครับ มันทำให้พอร์ตมันตึง Sending boot โอเคโอเค ตอนนี้ก็คือเรากดโหลด fast boot นะ ไม่ได้ใช้คำสั่งเป็น remove นะครับ มันก็จะมาที่ boot มันจะ boot เอ ดี บี แล้วค่อยสั่ง remove ทีหลัง ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะสั่งไปคำสั่งเดียวเลยก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน แต่การที่เราสั่งสองรอบแบบนี้เราจะได้รู้การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ว่ามันทำงานประมาณไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดสายได้เลยนะครับ เคสนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบแล้วก็ส่งกลับเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองตั้งค่าดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องนี้ ก็จะรอนานหน่อยนะครับ ตามจริงเราต้องไปต่อ Wi-Fi นะท่านผู้ชม มันค่อยเร็วนะครับ ถ้าต่อ Wi-Fi ปุ๊บมันจะโหลดเร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วมันจะโหลดเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันใช้สัญญาณจากซิมเน็ตนะครับ มันใช้เน็ตจากตัวซิมการ์ดมือถือมันก็เลยจะโหลดช้า แต่ถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มันจะเร็วนะครับ มันจะ active เร็วกว่าเดิม นี่นะครับ หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ติดเมลเรียบร้อยแล้ว กดข้ามเลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ส่งงานได้เลยนะครับ Huawei ไอ ดี มีไหมไม่มีนะครับ กดคำว่าภายหลัง กดคำว่าข้ามนะครับ ข้าม ข้ามครับอ่าไม่นะครับ ขอบคุณ ภายหลังครับ ภายหลัง พวกนี้มันสามารถตั้งทีหลังได้นะครับ ตอนเราเข้าใช้งานเครื่องนะครับ มันสามารถโหลดแยกได้นะครับ พวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม เป็นอันเสร็จการปลดล็อกตัว Gmail นะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ ไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ